สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้ เฉลยข้อสอบคัดเลือกผู้แทนศูนย์ ค่ายโอลิมปิกวิชาการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ปี 2568 คำถามข้อที่ 3 จงหาจำนวนเต็ม n ทั้งหมด ที่ทำให้ซิกมา k ตั้งแต่ 1 ถึง n k factorial เป็นจำนวนกำลังสอง เลข 1กำลังสองลงท้ายด้วย 1 เลข 2กำลังสองลงท้ายด้วย 4 เลข 3กำลังสองลงท้ายด้วย 9 เลข 4กำลังสองลงท้ายด้วย 16 เลข 5กำลังสองลงท้ายด้วย 5 เลข 6กำลังสองลงท้ายด้วย 6 เลข 7กำลังสองลงท้ายด้วย 9 เลข 8กำลังสองลงท้ายด้วย 4เลข 9กำลังสองลงท้ายด้วย 1 เลข 10ยกกำลังสองลงท้ายด้วย 0นะก็แปลว่าหลักหน่วยของนะจำนวนกำลังสองนั้นนะจะลงท้ายด้วย 0 1 4 5 6 หรือ 9 ตัวใดตัวหนึ่งใน 6 ตัวนี้เท่านั้น 1 factorial 1 1กำลังสองก็เป็นกำลังสองสมบูรณ์1 factorial บวก2 factorial 3 ตัวนี้ไม่เป็น1 factorial 2 factorial 3 factorial รวมกันเป็น 9 9 คือ 3กำลังสองตัวนี้เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะแต่ถ้าบวกทบไปอีก4 factorial 33 ไม่เป็นละ กรณี k เป็นเลข5นะ5 factorial มีเลข 2 กับเลข 5 แปลว่าหลักหน่วยเป็น 0 ละ ใน6 factorial เนี่ยก็มีเลข 2 กับเลข 5 อยู่ เพราะฉะนั้น6 factorial ลงท้ายด้วย0นะเพราะฉะนั้นตัวเลข 5 6 7 8 9 เป็นต้นไปนะ5 factorial 6 factorial 7 factorial นะ n factorial เมื่อ n มากกว่าหรือเท่ากับ 5 k มากกว่าหรือเท่ากับ 5 นั้นนะจะลงท้ายด้วย 0 เสมอ ก็แปลว่านะ k factorial บวกกันตั้งแต่ 5 ถึง n จะลงท้ายด้วย 0 ให้ n มากกว่าหรือเท่ากับ5นะเพราะ n 1 2 3 4 เราแจงกรณีไปแล้วนะ พจน์นี้นะรวมกันคือ33หลักหน่วยคือ3พจน์นี้ นะหลักหน่วยเป็น0เพราะหลักหน่วยของตัวนี้ก็เป็นเลข3นะแต่หลักหน่วยของจำนวนกำลังสองสมบูรณ์ที่เป็นไปได้มี6ตัวนี้ไม่มีเลข3เพราะฉะนั้นผลบวกตัวนี้ไม่เป็นกำลังสองสมบูรณ์ สรุปแล้วคำตอบในโจทย์ข้อนี้คือ n เลข1กับ n เป็นเลข3พบกันใหม่ข้อต่อไป สวัสดีครับ